โอเคมุมเราได้อยู่
เสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองเลยนะคะ เสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองเลยค่ะ
บายบาย
ถ่ายเสร็จแล้วเดินออกขวามือตัวเองนะคะ
ใช่วันนี้คุณปลาทูมานะมาให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ ไปไหนแล้วคุณปลาทูไปไหนแล้ว กลับหรือยังไม่รู้เนี่ย
ขอโทษทีค่ะขอโทษทีค่ะ เสร็จแล้วเดินออกขวามือของตัวเองเลยนะคะคุณแม่ ค่ะขวามือหน้ารถเลยนะคะ ค่ะเซลฟี่แป๊บนึงค่ะ
สอง แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ขวามือทางนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดินออกทางนี้เลยนะคะ
ฮะ
ชื่อก็ยัง13ตัวไม่เกิน2สุปรียาตาอุดมอักษร13
อ๋อนับขนาดนั้นเลยเหรอ แฟนมันแท้เลย
ไม่ผมแฟนพุ่มพวง
อ๋อโอเค
แม่เชิญทางนี้เลยค่ะ
น้องมีงานต่อแล้วเนี่ยงานปิดแน่
ขอบคุณนะคะเชิญท่านต่อไปค่ะ
ๆน้องมีงานต่อทุกคน โอเคโอเครู้ โอเครู้กันรู้กัน
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ผมรู้เลยเกสเลย เย้ น่ารักสดใส
แล้วเดินออกขวามือเลยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ
ตัวนี้
มือถือให้สตาฟเลยนะคะเพื่อความรวดเร็ว
S23
ตัวนั้นน่ะ สมควรกับราคา
FC ช่วย ไม่งั้นแมงก็ไม่รอดไม่งั้นแมงมีแค่ 8,000 เอง เงินเดือนทั้งเงินเดือนอ่ะ หงำเมือกเลย
นี่ของอะไรนะ ของอะไรนะในเพจ
แมงกาบี้ฟิล์มไง
เดินออกขวามือฝั่งนี้เลยนะคะ เดินออกฝั่งนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะเดินออกได้เลยค่ะ
ค่ะพี่พี่แม่แม่ทุกท่านนะคะ เราสามารถเข้าชมไลฟ์บันทึกการแสดงย้อนหลังของน้องนะคะได้ที่เพจประชาสัมพันธ์และจำหน่ายสินค้าเกษตรอัตลักษณ์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะฝากพี่พี่แม่แม่ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ทางเพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วเดินออกฝั่งขวามือเลยนะคะเสร็จแล้วฝั่งนี้เลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเดินออกฝั่งขวามือเลยนะคะคุณแม่ เสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้เลยนะคะ
TikTok เห็นเนาะเห็นเนาะโอเค
ความรวดเร็วนะคะส่งกล้อง ส่งมือถือให้กับสตาฟเลยนะคะ
อ๋อโอเค
ขาวผมสั้นนะคะน้องสตาฟเลยนะคะส่งที่เสื้อขาวผมสั้นนะคะ
วินาทีนี้คนเดียวคนเดียวเลย ได้หมวกด้วย ได้หมวกอ่ะ
กล้องอยู่ไหนครับอ้าวลืมกล้องเลย จับมองเลยลืมกล้องเลยเอ้า
แฟนๆไม่เห็น แฟนไม่เห็น TikTok เห็นนะ ผมพยายามจะให้เห็นนะครับ โอเค
เดินทางต่อไปเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ
อยากได้หมวกอยากได้หมวก อยู่ตรงไหน เออใช่ใช่ใช่ แมงอยากได้หมวก
ต้องไปงานต่อนะคะได้เวลา
อยู่ตรงไหนล่ะข้างหลังเหรอ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวออกทางนี้เลยนะคะ แม่เตรียมโทรศัพท์ได้เลยนะคะ
ให้น้องสตาฟเลยนะคะ สตาฟเลยนะคะคิวยาวค่ะเดี๋ยวน้องต้องไปงานต่อนะคะยังไปไม่ทันค่ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเดินออกทางนี้เลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
แป๊บนึง
เสร็จแล้วเดินออกขวามือเลยนะคะเสร็จแล้วเดินออกขวามือเลยนะคะ เชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ เสร็จแล้วเดินออกขวามือเลยนะคะเสร็จแล้วเดินออกขวามือเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ออกขวามือเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
อารมณ์หน่อยผมถ่ายรูปอยู่ ลบหน่อยผมถ่ายรูป
ยาวยาว จะต่อแถวที่แล้ว
ต่อไปเชิญเลยค่ะ
อ่ะโอเคโอเค อาม่วงโอเค
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ผมว่าจะไปประชาสัมพันธ์ให้อยู่หรอก แต่ที่วันนั้นผมฝนตกติดอยู่ของผาภูมิ ก็เลยไม่ได้ไปเลย ยังยาวอยู่โอ้โห เราเจอแล้ว
เสร็จแล้วเดินออกขวามือเลยนะคะ
เพื่อความรวดเร็วนะคะกล้องมือถือรอเลยนะคะ เราจะตามไปดูให้นะคะ ช้าน้องไปทำงานนะคะรบกวนทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
นะคะคุณแม่เดินออกฝั่งนี้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ เสร็จแล้วเดินออกขวามือฝั่งนี้เลยนะคะ เชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะ เชิญฝั่งนี้เลยนะคะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ไม่ทันช็อตไม่ทันช็อตเด็ด ไม่เป็นไรเอาในคลิปก็ได้
ไปเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่อ้ออย่าเดินย้อนนะ
เร็วนะคะ เปิดกล้องไว้รอเลยค่ะเปิดมือถือไว้รอเลยให้สตาร์ทนะคะ จบที่คิวพี่เสื้อลายสีชมพูนะคะ เพราะว่าน้องมีงานต่อต้องขอโทษจริงๆค่ะน้องมีงานต่อ
เชิญท่านต่อไปเลยค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะเดินออกฝั่งนี้เลยนะคะคุณแม่
จะหมดแล้วเดี๋ยว
เชิญเลยค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ นะคะเดินออกไปเลยนะคะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ไม่เห็นแล้ว
ท่านต่อไปเลยนะคะ
ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยว พี่ผมต้องขอพี่ขยับมาตรงนี้นิดนึงได้ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับ FC ไม่เห็นเลยโอเคขอบคุณครับ
แมงกาบี้
ครับผมขอบคุณมากครับผมให้เห็นช่องน้องก็พอละ โอเค ขอบคุณครับ พอยังชั่ว น้องได้เห็นแล้ว
ดูประจำเลย
อ๋อโอเคโอเค
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อีกสามท่านอีกสี่ท่านนะคะ อีกสามท่านค่ะอีกสามท่านเชิญค่ะเชิญค่ะ
คอมเมนต์เต็มเลยเอาแขนของแขนแบบ เอา YouTube ปะเนี่ย เราคอมเมนต์เต็มเลยแขนรูปเสื้อขาว
เอ็ด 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 เอ็ด
ทุกท่านนะคะสามารถเข้าชมไลฟ์สดบันทึกการแสดงย้อน
ตามมาดูคอมเมนต์
ขอบคุณพี่มากนะครับ
หลัง
ครับผม
ต้นข้าวนะคะ
เมื่อยเมื่อยนะเว้ยเมื่อยนะ
สุดยอดอ่ะ กล้ามขึ้นเลยนะ
นะคะฝากพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจเราด้วยนะคะขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ยืนด้วย
FC ครับเดี๋ยวผมรอหมวกก่อนนะครับ ให้ พี่จุ๊บแจงให้น้องเซ็นให้นะ น้องเซ็นให้ ทุกคนเดี๋ยวรอให้น้องเซ็นให้นะครับ นึกว่าจะไม่ได้ลายเซ็นน้องแล้วนะ พอดีผมไม่รู้ไม่มีปากกามาด้วย
ไม่ได้ติดปากกา
ใช่ครับไม่มีปากกามาไม่รู้ไง เห็นมีขายอยู่ ได้อยู่แต่อันนู้นน่ะ น้องจะเซ็นให้ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยซื้อสีครีมมันมีสองสี และแล้วก็ได้นะทุกคนนะได้แล้วครับหมวกน้องต้นข้าวเซ็นไว้นะครับนี่ นะครับสวยงามมากนะครับ เย้ ใครอยากได้นะครับมาที่งานเด้อ มาดูน้องร้องแล้วก็มาซื้อหมวกกันนะครับ250 บาทครับผมโอเคมี2สีขาวกับครีม นะครับขาวกับครีมนะครับทุกคนผมได้สีขาว สวยใช่ไหมสวยโอเค โอ้ไม่ต้องถอดหรอกนะถ้าใส่ก็ใส่ไปเลยนะใส่นอนเลยเนาะนะครับผม ใบละ250 บาทครับผม เรามี ยังไงล่ะก็เป็น สินค้าของน้องต้นข้าวเนาะทั้งเสื้อทั้งหมวกนะครับ FC อย่าลืมอุดหนุนน้องนะ250 บาทนะครับทุกคน นะครับ <laughs> มาดูดิเนี่ยต้องโชว์กันหน่อย ใส่เลยครับใส่ ต้องใส่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนมาออกกล้องแมงก่อน มานี่ โชว์หน้ากล้องด้วยกันก่อนเดี๋ยวนะมุมได้ป่ะ มุมไม่ได้ต้องมางี้โอเคมาได้ ยิ้มหน่อยนะ เดี๋ยวพี่หันกล้องให้ผมหน่อย โอเค โอเค
หนึ่ง
ใครหันกล้องผมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอเค
<laughs>
อ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
สงสัยลมพัด
ผ้าใบเดิน
สงสัยลมพัด เอาผ้าใบเหรอ
นั่นไง นั่นไงผ้าใบ
อ๋อผมก็ว่าเอ๊ะทำไมกล้องผมหมุนวะ กล้องเราหมุน
คุณนิวอ่ะคุณนิวอ่ะ
นะครับ โอ้ดีใจครับทุกคนผมได้หมวกแล้ว นะได้หมวกแล้วครับ ต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะครับทุกคนนะครับ อ่ะ แล้วพบกันใหม่นะทุกคนนะครับทุกคน bye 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 เฮ้ เดี๋ยวไปถ่ายน้องเขาเซ็นดีกว่า อ๋อน้องเขาเซ็นนะครับนี่ คิดว่าจะจบคลิปแล้วนะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะลุงเปิ้ลขอบคุณค่ะคุณ
ส่งน้องข้าวแล้ว เดินทางปลอดภัยนะครับคุณย่าปลอดภัยนะครับเดี๋ยวอุดหนุนใหม่นะ เดี๋ยวเอาสองสีเลย <laughs> วันนี้แมงเอาสีขาวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสีครีมตาม นะฮะตามงบประมาณนะครับ อย่าพึ่งนะ จริงๆนะครับแมงกะบี้เวลาใส่หมวกนี่คือแบบเหมือนไม่คนละคนเลยนะครับเหมือนเป็นอีกคนนึงอ่ะนะครับยิ่งผมใส่หมวกช่องเนี่ยคือโอ้โหหน้าตา โอ้โหไม่เหมือนเดิมนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับน้องต้นข้าวครับพรุ่งนี้เจอกันสอนสุพรรณนะครับวันที่5จุ๊บแจงบ๊ายบายครับจุ๊บแจงนะครับได้ยินแบบไม่รู้นะก็ส่งเสียงไว้ก่อนอ่ะ โอเคส่งกระแสจิตไปหาพี่จุ๊บแจงนะฮะ
ก็เป็นงานที่สองที่ได้มาวิ่งถ่ายน้องต้นข้าวนะครับท่านผู้ชม
โอเค จริงๆนะครับ Baby Boy มันก็แปลว่าเด็กอยู่แล้วนะครับ จริงๆนิสัยผมก็เด็กนั่นแหละ <laughs> ตัวตนผมมันก็คือเด็กนั่นแหละ นะครับ มันถึงเข้ากับเด็กได้ไง นะครับ นะ bye bye